การออกธุดงค์ในป่าลึกต้องมีเป้าหมาย มีหลักการในการเดินทาง มิฉะนั้นอาจจะหลงวนอยู่ในป่า และอันตรายถึงชีวิตได้ พระภิกษุเองท่านยังคงยึดแม่น้ำโขงเป็นหลักในการเดินทาง บางพื้นที่ป่ารกหนามาก และก็มีฝนตกชุก นับเป็นอุปสรรคทางธรรมชาติที่ต้องเผชิญ แต่พระภิกษุเองก็คิดว่าเรายังหลบหลีกความรกชัด โคลนตมที่สกปรกได้ แต่ความสกปรกรกชัดที่อยู่ในใจ อันปกคลุมไปด้วยกิเลสตัณหา อุปทาน ต้องถอนรากถอนโคนเท่านั้น ถึงจะเอาชนะมันได้ ในเขตที่ฝนตกชุกนั้น จะปรากฏที่ไหน ก็จะมีงู มีตะขาบ มาอาศัยอยู่ด้วยเป็นประจำ และก็มีอยู่คืนหนึ่ง หลังจากพระภิกษุ ท่านได้เดินจงกรมแล้ว ประมาณสองชั่วโมง ก่อนที่จะมานั่งสมาธิต่อ กำลังจะเปิดกลดเข้าไป ปรากฏว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญ มาจับจองพื้นที่เสียก่อนแล้ว เพื่อนหน้าใหม่นี้ ตัวขาวยาว ประมาณสักห้าเมตร ขดสามชั้น อย่างสบายใจ เหมือนว่าจะไม่หนีไปไหน พระภิกษุท่านเห็น ท่านก็ค่อยๆถอยออกมายืนห่าง ประมาณสองสามวา แล้วก็แผ่เมตตาให้นานถึงสามชั่วโมง เขาจึงเลื้อยออกไป ลำตัวใหญ่ประมาณเท่าคน ที่มีน้ำหนักประมาณหกสิบกิโลกรัม ค่อยๆเลื้อยออกไปอย่างช้าๆ เหมือนว่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่จะต้องจากไปจากที่อุ่นสบายตรงนั้น ยามราตรีสงบสงัด ช่างน่ากลัววังเวงเสียนี่กระไร ความมืดย่อมเป็นเพื่อนที่ไม่น่าไว้ใจเอาเสียเลย แต่จะทำอย่างไรได้ นี่คือความสงบปราศจากกิเลสของมนุษย์ ที่เราแสวงหามิใช่หรือ พระท่านปลอบใจตนเองเช่นนั้น เวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืน ก็มีแสงสว่างพุ่งขึ้นจากพุ่มไม้ สูงสักประมาณสามเมตรกว่าๆแล้วค่อยๆเคลื่อนลอยไปเรื่อยๆช้าๆลงไปทางริมแม่น้ำโขง เหมือนกับผีขโมดหรือผีกระสือ และมีเสียงร้องเหมือนนกกระปูดบางครั้งเหมือนนกฮูกบางครั้งเหมือนนกเค้าแมวแต่ตัวเหมือนกระสือคนเหนือคนอีสานจะเห็นกันบ่อยๆบางครั้งจะมีเสียงร้องเพลงโหยหวนครวญครางเยือกเย็นจับจิตจับใจช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักคนจิตอ่อนเห็นทีจะจับไข้หัวโกรนเอาง่ายๆแต่ไม่ใช่พระหนุ่มรูปนี้ในเขตป่าเขาดงดิบลึกนี้ซึ่งปราศจากผู้คนผ่านไปผ่านมา นอกจากสารพัดผีที่น่ากลัวแล้วยังมีสัตว์ป่าเช่นหมีควายเสือโคร่งใหญ่งูนั้นก็ตัวใหญ่มากๆเลื้อยสวนสนามกันเป็นว่าเล่นแต่พระท่านเองก็ทำสมาธิเจริญสติอยู่ตลอดเวลาไม่ขาดนอกจากงูยักษ์แล้วยังมีงูบินได้อีกด้วยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละคราวนี้พอเห็นกับตาตัวเองก้อนหินเปล่งแสงได้ซึ่งอยู่ในถ้ำปลาหน้าตาเหมือนคน นับประสาอะไร กับแค่เรื่องบั้งไฟพญานาคซึ่งมีมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีมาแล้วแต่มนุษย์ยังหาคำตอบไม่ได้แม้จะส่งพวกฝรั่งมังค่ามีความรู้ความสามารถมาพิสูจน์ก็ยังหาคำตอบไม่ได้พระภิกษุเองท่านก็เดินรอนแรมไปทั่วป่า ตามแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆข้ามฝั่งไทยไปฝั่งลาวและได้เห็นความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยลาวทั้งวัฒนธรรมประเพณีที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นเป็นญาติพี่น้องกันมาจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้จะมีกฎหมายเขตแดนขวางกั้นก็ไม่สามารถกั้นความเป็นพี่น้องกันได้เพราะสายใยแห่งความเข้าอกเข้าใจกันมากเกินกว่าที่จะแยกออกจากความเป็นพี่เป็นน้องกันพระท่านก็ได้อาศัยก้อนข้าวของญาติโยมชาวลาวมากพอสมควรเดินจากใต้ไปกลางถึงบริเวณป่าใหญ่หนาชื้นปัจจุบันในบริเวณนั้นเรียกว่าเขื่อนน้ำงึม ราตรีนั้นเวลาประมาณสักสี่ห้าทุ่มเศษหลังจากนั้นพระภิกษุท่านก็ได้สวดมนต์บำเพ็ญภาวนาไปได้สักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ยินเสียงใบไม้และกิ่งไม้ดังปอบแปะอยู่ด้านหน้าแต่สักอึดใจหนึ่งก็ได้กลิ่นแปลกๆลอยมากระทบที่ปลายจมูก พระท่านก็แผ่เมตตาให้ทันทีพอทราบเลยว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาหาอยู่ต่อหน้าห่างไปประมาณ สามถึงสี่ เมตรประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเสียงที่ดังก็สงบลงพระภิกษุเองก็ได้แผ่เมตตาไปให้อีกพร้อมค่อยๆลืมตาขึ้น ในคืนจันทร์วันเพ็ญสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์ที่สาดส่องพ้นกิ่งไม้ลงมาทำให้พอมองเห็นบริเวณนั้นได้ นอกจากพระหนุ่มแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่มองเห็นเป็นร่างดำทะมึนอยู่ใกล้ๆท่าน ซึ่งยังระบุไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไร ทันใดนั้น เขาก็แสดงตัวออกมา สูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเลยทีเดียว พระภิกษุหนุ่มก็แผ่เมตตา พร้อมกับถามในใจว่า ท่านเป็นงูหรือเป็นนางไม้ สิ่งที่ถูกถามก็นิ่งเฉย ไม่ขยับตัวเลย พระภิกษุท่านก็ถามไปในจิตอีกครั้งว่า ท่านเป็นงูใช่ไหม พอถูกถามเช่นนี้อีกครั้ง เขาจึงตอบกลับมาว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่งู พระภิกษุท่านก็ถามไปอีกว่า แล้วท่านเป็นอะไร เขาก็ได้ตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นพญานาค ส่วนงูเป็นบริวารของพญานาค พญานาคนั้นมีอยู่สี่ตระกูลใหญ่ๆ พระภิกษุเองได้ยินอย่างนั้น ก็งงๆ เพราะไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า มีพญานาคอยู่สี่ตระกูล พระภิกษุก็ถามไปว่า มีตระกูลอะไรบ้าง จึงได้คำตอบว่า ถ้าท่านอยากรู้ เราจะบอกให้ ตระกูลที่หนึ่ง วิรูปักษ์ คือพญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลที่สอง เอลาปะทะ คือพญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลที่สาม ฉัพพยาปุตตะ คือพญานาคตระกูลสีรุ้ง ตระกูลที่สี่ กันหาโคตมะ คือพญานาคตระกูลสีดำ พระภิกษุเองก็เพิ่งทราบ แล้วท่านก็ตั้งจิตถามไปอีกว่า แล้วจะทราบได้อย่างไรว่า ท่านเป็นงูหรือเป็นพญานาค หลังจากนั้นพญานาคก็ได้ตอบท่านว่า ข้าพเจ้าก็พอจะบอกได้ แต่เป็นความลับของวงตระกูลพญานาค ห้ามท่านนำเอาไปบอกผู้ใดทั้งนั้น พระภิกษุเองก็ตอบทันทีว่าตกลง แล้วพระภิกษุท่านก็เลยได้ทราบว่า ความลับของพญานาคเป็นอย่างไร และถามต่อไปอีกว่า พญานาคทำร้ายคนหรือเปล่า พญานาคก็ได้ตอบว่า พญานาคไม่ทำร้ายใครง่ายๆ นอกจากถูกคนทำร้ายก่อน จึงจะทำร้ายตอบแทน เพราะพวกข้าพเจ้ายังไม่บรรลุธรรม ต้องป้องกันตนไม่ให้ใครมารังแก พระภิกษุท่านก็ถามต่อไปว่า พญานาคมีพิษเหมือนงูหรือไม่ หรือมากกว่างู และหลังจากนั้นท่านก็ได้รับคำตอบว่า พิษแห่งพญานาคมีดังนี้ ปูติมุขะ เป็นพญานาคมีพิษเมื่อกัดผู้ใดแล้ว รอยแผลเปื่อยเน่า น้ำเหลืองไหลไม่หยุด ถ้าไม่มียารักษา จะถึงแก่ความตายอย่างรวดเร็ว สอง กุจมุขะ เป็นพญานาคมีพิษ เมื่อกัดผู้ใดแล้ว ร่างกายจะแข็งทั้งตัว แขนขางอไม่ได้ จะปวดแสนสาหัส ทรมานตายอย่างรวดเร็ว สาม อัคคิมุขะ เป็นพญานาคมีพิษ เมื่อกัดผู้ใดแล้ว จะเกิดอาการเร่าร้อนไปทั้งตัว ดุจไฟเผา แผลคล้ายถูกไฟไหม้ สี่ สัทธมุขะ เป็นพญานาคมีพิษ เมื่อกัดผู้ใดแล้ว จะตายทันทีเหมือนถูกฟ้าผ่า เมื่อพระภิกษุเองได้ยินอย่างนั้นแล้ว ก็เกิดความวิตกกังวลกลัวเหมือนกัน แล้วก็ถามต่อว่า อาตมาจะไปทางภูเขาควายทางทิศใต้จะไปอย่างไร พญานาคได้ตอบว่าไม่ยาก ท่านก็เดินไปทางซ้ายมือ ตามราวป่าไปตามแม่น้ำ แล้วข้ามตรงโค้งคุ้งน้ำนั้น จะสะดวกและน้ำก็ไม่ลึก แล้วเดินตรงไปตามทางล่องน้ำก็จะเห็นทางเล็กๆพอเดินได้ และให้เดินไปเรื่อยๆสักหนึ่งถึงสองวัน ก็จะถึงภูเขาควาย ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปที่ภูสาเล่าห่างกันประมาณสามวัน พระภิกษุก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็ตอบว่าเจริญพรอนุโมทนา และท่านก็ออกจากสมาธิรุ่งเช้าท่านก็ได้เก็บบริขารเดินทางต่อไปเรื่อยๆตามที่พญานาคบอกทางให้เดินทางครั้งนี้ไกลแสนไกลห้าวันยังไม่ถึงแต่โชคดีได้ไปพบกับต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เคยได้รับคำบอกเล่าจากพ่อแม่หลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้าเกิดขึ้นบนภูเขาก้อนหินสองสามต้นอายุประมาณร้อยกว่าปีเพราะลำต้นใหญ่ประมาณห้าคนโอบซึ่งพระภิกษุเห็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็ไม่เคยไปเห็นที่ไหนอีกเลย